คุณผู้ชมครับวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีโอกาสดีนะครับได้พูดคุยกับน้องเชนสุพรรณทองสงนะครับล่าสุดเจ้าตัวมีชื่อไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับในการสู้ศึกฟุตบอลคิงคัพในวันที่สามและห้ามิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับซึ่งเมืองทองทีวีของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเชนสุพรรณทองสงด้วยนะครับเจ้าตัวมีชื่อติดทีมชาติไทยมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับและนี่คือทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกนะครับน้องเชนจะรู้สึกอย่างไรบ้างนั้นวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์มาฝากครับ เชนรู้สึกยังไงบ้างครับกับการมีชื่อถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในฟุตบอลคิงคัพที่จะถึงนี้
เออก็ดีใจครับที่แบบว่าเขาเรียกติดครับแล้วก็แบบว่าจะพยายามทำให้แบบดีแล้วแบบว่าถ้ามีโอกาสก็แบบจะพยายามทำก็แบบว่าอยากให้ทุกคนแบบช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างตอนที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่จริงๆเชนติดมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วครับตั้งแต่เด็กเลยไล่ขึ้นมาทุกชุดเนี่ยแต่อันนี้คือชุดใหญ่
อ๋อก็รู้สึกแบบว่าดีใจครับแต่แบบว่าแบบก็ต้องแบบไปเรียนรู้จากรุ่นพี่ที่เขาอยู่มาก่อนหน้านี้ครับผม
ครับผมประสบการณ์ที่ได้จาก เอส ซี จี เมืองทองแต่ช่วยอะไรบ้างไหมครับเพราะว่าเชนก็ยังจะพอมีโอกาสได้สลับมาลงเล่นบ้างอย่างเกมนัดที่แล้วกับทีมสุโขทัยก็ได้เล่น
ก็รุ่นพี่ก็แบบว่ามีผลครับแบบว่าเหมือนแบบว่าช่วยกระตุ้นแบบมาช่วยแบบเป็นแรงผลักดันช่วยสอนเราแบบถ้าเกิดอันไหนไม่ดีเขาจะช่วยตักเตือนช่วยอะไรเงี้ยครับแบบว่าให้ไปทางที่ดีครับ
ครับผมแล้วประสบการณ์การได้ยืนคู่กับอาโอยาม่ากับเอ่อฟาบริซิโอช่วยได้มากไหมครับ
ก็ช่วยได้เยอะครับเพราะว่าเหมือนเขาแบบบางทีก็แบบเหมือนเล่นไปด้วยแล้วก็บางทีก็จะพยายามสอนแบบถ้าเกิดเสียหรือว่าแบบจบเกมเงี้ยครับก็แบบเขาจะแบบว่าแบบเรียกไปบอกว่าแบบไม่เป็นไรเกมมันมีแพ้มีชนะแบบธรรมดาครับ
ครับเป้าหมายในคิงคัพมองยังไงโอกาสลงเล่นและรับใช้ทีมชาติแล้วก็หวังว่าจะพาทีมชาติไทยเป็นแชมป์เนาะ
ครับก็ถ้าเกิดถามว่าหวังหรือยังอะครับก็แบบหวังไหมก็แบบหวังครับว่าอยากเล่นแต่ว่าเราก็แบบต้องแบบไปเรียนรู้จากรุ่นพี่ก่อนครับแบบว่าเพราะว่ารุ่นพี่เขาอยู่นานกว่าเราเราก็แบบไปเรียนรู้จากรุ่นพี่ว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไงถ้าเกิดมีโอกาสก็แบบทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับเป้าหมายคือแชมป์นะ
ครับแชมป์ครับผม
ก็หวังว่าน้องเชนสุพรรณทองสงและเพื่อนๆอีกเก้ารายนะครับจะโชว์ผลงานได้อย่างดีเต็มที่ในการรับใช้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยในฟุตบอลคิงคัพที่จะถึงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวยังไงแล้วพอใกล้ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันนะครับเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราก็จะทำสกู๊ปเกี่ยวกับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยทั้งสิบรายของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรามาฝากอีกทีหนึ่งครับ